สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ พี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับในค่ำคืนนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหวยลาวกาชาดนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ vip แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับของค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสี่นะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก็สำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้มาตัวเด่นหมดเลยนะครับพี่ๆเนาะในตัวรูดไม่มานะครับมาตัวเด่นทั้งทั้งสามรอบเลยนะครับ ผลที่ออกนะครับเนาะไอ้ดาวไอ้ลาวกาชาดนะครับแปดสองเก้ากับหนึ่งหกนะครับ สองเก้าเก้าสองของเราไม่มีนะครับพี่ๆเนาะก็มาเป็นเพียงตัวเด่นอย่างที่ผมบอกนะครับหรือใครเอาเก้าไปรูดนะครับก็เข้าไปที่ เก้าสองสองเก้า นะครับ ส่วนดาวโจนส์ vip นะครับผมให้สองกับแปดนะครับผลที่ออกศูนย์ห้าห้ากับเก้าสองออกตัวเดิมนะครับออกตัวเดิมของกาชาดนะครับก็ผมให้สองไปนะครับ ก็สองสาม สองห้า สองแปดนะครับไม่ถึงสองเก้าเนาะก็มาเป็นเพียงเลขเด่นสองนะครับหรือใครเอาสองไปรูดนะครับเข้าไปที่เก้าสองนะครับผม ส่วนดาวโจนส์ปกติก็เหมือนกันนะครับผมให้ศูนย์กับเก้าไปรูดศูนย์นะครับผลที่ออกสามเก้าหนึ่งกับแปดสองนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งไม่มีนะครับพี่ให้เก้าสอง เก้าหก เก้าแปดนะครับออกเก้าหนึ่งนะครับผม ก็มาเป็นเพียงตัวเด่นเนาะหรือใครเอาเก้าไปรูดก็เข้าไปที่เก้าหนึ่งตรงๆนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับเนาะนะครับมาตัวเด่นหมดเลยนะครับตัวรูดหลุดนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเนาะที่นะครับยังติดตามแนวทางหวยลาวกาชาดนะครับรวมไปถึงหุ้นดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ vip ด้วยนะครับ ก็ลาวช่วงค่ำนะครับผมไม่ได้ลงให้นะครับพี่ๆเนาะต้องขอโทษจริงๆนะครับเพราะว่า ลาวสามัคคีผมลง เป็นลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip ในกลุ่มนะครับก็คือ ลาวสามัคคีมาในตัวรูดนะครับมาในตัวรูดส่วนลาว vip นั้นมาในตัวเจาะศูนย์หนึ่งนะครับผมเนาะเสียดายที่ผมไม่ได้ลงให้ในช่อง YouTube นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับพี่ๆเวลา มีจำกัดนะครับเนาะพอดีติดธุระนะครับผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ ก็หวยลาวกาชาดนะครับค่ำคืนนี้เนาะก่อนไปรับชมนะครับตัวเลขนะครับเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบค่อยตามนะครับผมเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนก็แล้วกัน ช่วงนี้นะครับพี่เนาะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแอดก็ไม่ค่อย สุขภาพดีเท่าไหร่นะครับพี่ๆลาวกาชาดนะครับในค่ำคืนนี้ผมให้ไปที่แปด นะครับพี่ๆแล้วก็สี่นะครับ ผมให้รูดไปที่ สี่นะครับผมประกบคู่ แปดสอง แปดสี่ แปดเก้า สี่หนึ่ง สี่หก สี่เก้านะครับสามตัว สี่แปดเก้า แปดสี่หนึ่ง นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่แปดเก้านะครับ สี่หนึ่ง สี่เก้า นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับหวยลาวกาชาดนะครับ ส่วนดาวโจนส์ vip นะครับดาวโจนส์ vip ผมให้ไปที่สี่แล้วก็ศูนย์นะครับ รูดไปที่ ศูนย์นะครับผม ประกบคู่ สี่สอง สี่ห้า สี่เก้านะครับ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้านะครับประมาณนี้นะครับ สามตัวก็ สี่ศูนย์เก้านะครับผมแล้วก็ ศูนย์สี่สอง นะครับผม สี่สองนะครับศูนย์เก้า ศูนย์ห้านะครับ ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับพี่ๆก็มีข้อมูลอย่างหนึ่งนะครับเนาะดาวโจนส์ปกติเนี่ย ก้าวเดินมาสี่วันแล้วนะครับพี่ๆเนาะถ้าใครชื่นชอบลองพิจารณาดูนะครับผมเนาะแต่ว่าผมทำไปตามสูตรนะครับ ก็ก้าวเดินมาสี่หน้าสี่วันนะครับพี่ๆเนาะสำหรับดาวโจนส์ปกตินะครับ ส่วนนะครับที่ผมจะให้ไปแนวทางก็จะเป็นในที่ แปด แล้วก็สี่นะครับ รูดไปที่สี่ นะครับผมรูดไปที่สี่นะครับ ประกบคู่ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดเก้า สี่หนึ่ง สี่ห้า แล้วก็สี่เก้านะครับผม สามตัวนะครับสามตัว สามตัวนี้ สี่แปดเก้านะครับสี่แปดเก้า แล้วก็ แปดสี่ห้า นะครับผม นี่เลย ตัวเน้นนะครับ สี่ห้า แปดเก้า แล้วก็สี่หนึ่ง นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยลาวกาชาดนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ vip ดาวโจนส์ปกตินะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะทั้งสามรอบเลยนะครับย้ำนะครับพี่ๆชื่นชอบค่อยตามนะครับเนาะไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านนะครับไม่ว่ากันนะครับผม ก็ค่ำคืนนี้นะครับตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์กันทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ